กรณ์ท้วงนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทรัฐต้องแบกภาระดอกเบี้ย กรณ์ท้วงนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาททุกอย่างมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายรัฐต้องแบกภาระดอกเบี้ยวันนี้หนี้รัฐบาลมีอยู่ 11 ล้านล้านบาทรัฐบาลต้องออกพันธบัตรใหม่มาชำระชุดเก่าตลอดเวลา แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทวันนี้ 17 กันยายน 66 นายกรณ์ จาติกวณิชอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวทักท้วงนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทโดยระบุว่าด้วยนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจกับภาระทางการคลังระหว่างที่ถกเถียงกันเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินดิจิทัล 10,000 บาทขอให้สังเกตประมาณการสถานะทางการเงินล่าสุดของประเทศให้ดี กระทรวงการคลังเสนอประมาณการชุดนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของรัฐบาลเศรษฐาสำหรับใครที่ไม่ชอบดูตารางข้อมูลแบบนี้ตนขอสรุปประเด็นสำคัญให้ดังนี้ 1. รายได้รัฐบาลเพิ่มขึ้น 2. แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่า 3. รัฐบาลเลยจะขาดดุลมากขึ้น 3% ของ GDP จากที่เดิมคาดว่าจะลดลงเหลือ 2.8% ในปีหน้า 4. ในขณะที่เศรษฐกิจโตช้ากว่าที่คาดไว้เดิม 5. ดังนั้นสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP จึงสูงขึ้นมาก 64% versus เดิม 61.35% นายกรณ์อธิบายต่อว่าประมาณการใหม่นี้กำลังสร้างความกังวลให้นักเศรษฐศาสตร์อย่างมากเพราะทุกอย่างมีต้นทุนคือมีราคาที่ต้องจ่ายซึ่งราคาที่ว่านี้ปรากฏชัดเจนในส่วนของต้นทุนดอกเบี้ยของรัฐบาลที่เพิ่มขึ้นอย่างอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีทะลุ 3% ไปแล้วเพิ่มขึ้นมากว่า 50 BPS ในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาและประมาณการนี้ยังไม่ได้รวมนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลซึ่งอย่างไรรัฐบาลก็ต้องกู้หรือยืมรัฐวิสาหกิจมาแจก วันนี้หนี้รัฐบาลมีอยู่ 11 ล้านล้านบาทรัฐบาลต้องออกพันธบัตรใหม่มาชำระชุดเก่าตลอดเวลาซึ่งต้นทุนก็จะมีแต่สูงขึ้นเป็นภาระต่องบประมาณมากขึ้นแนวโน้มดอกเบี้ยเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยหลากหลายปัจจัยเช่นการส่งออกที่ซบเซาราคาน้ำมันโลกที่สูงขึ้นรวมไปถึงรายจ่ายภาครัฐจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ นายกรสรุปทิ้งท้ายว่าจุดแข็งของไทยคือเราแทบไม่มีหนี้สกุลเงินต่างประเทศแต่อย่างไรเราก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของโลกไม่ระวังไม่ได้